ทางคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้ทั้งสามท่านรู้จักเป็นอย่างดีครับ เคยมาซูเปอร์เทนหลายครั้ง แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะมาขอความฝันเพื่อคนอื่น ที่บ้านน้องมีอาชีพค้าขายครับ แต่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าขายของไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีลูกค้าต้องกักตัว แล้วก็รายได้ได้รับการกระทบอย่างรุนแรง ก็ต้องใช้เงินเก็บของน้องที่น้องได้จากการวิ่งนะครับ มาช่วยจุนเจือครอบครัว สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่าน้องกำลังนำเอา อนาคตมาใช้หรือเปล่า แต่เมื่อคุยกับน้องน้องก็บอกว่าน้องมีความจำเป็นที่ต้องทำเพื่อครอบครัว และต้องการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ ไปพบกับน้องได้เลยครับ น้องบิ๊กซีครับ
ตัวใหญ่ขึ้น
โอ้ตัวสูงขึ้นแล้ว
<laughs>
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรัญญาบัวไพชื่อเล่นชื่อน้องบิ๊กซี อายุ สิบสอง ปีค่ะ
โอ้โหคิดถึงจังเลย ตัวสูงขึ้นแต่ผมไม่เปลี่ยนทรงเลยนะลูกนะ
<laughs>
เป็นไงได้ข่าวว่า ช่วงโควิด ค่อนข้างยากใช่ไหมที่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงช่วงก่อนโควิดนี่งานวิ่งเยอะไหมลูก
เยอะ เยอะมากค่ะ ช่วงก่อนโควิด แต่หลังจากมีโควิดเข้ามา งานก็บางส่วนก็คือยกเลิกไปหมดเลยค่ะ แต่บางส่วนอาจจะเลื่อนไปบ้างค่ะ
อืมคืออย่างถ้าสมมุติเวลาหนูไปวิ่งทีหนึ่งเนี่ยเราจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ลูก
ก็ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ค่ะ
อ๋อ
อืม
เดือนหนึ่งวิ่งกี่ครั้งอะลูกโดยประมาณ
เดือนหนึ่งก็วิ่งสี่ครั้งค่ะ เพราะว่าวิ่ง สัปดาห์ละหนึ่งวันค่ะ คือวันอาทิตย์ค่ะ
แล้วทุกวันนี้รายได้หลักจากบ้านเนี่ยมาจากใครลูก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนูค่ะ ก็ได้เงินจากการวิ่งมาแล้วก็ค่อยมาเป็นรายได้หลักของแม่ค่ะ
อืม
ก็ที่ร้านแม่เป็นร้านขายส้มตำค่ะ ส้มตำไก่ย่างค่ะ พอมีโควิดนะคะ หนึ่งก็กระทบเรื่องการขายของของแม่ค่ะ ลูกค้าเริ่มมาซื้อน้อยลงแล้วค่ะ เพราะว่าบริเวณร้านแม่เป็นบริษัททั้งหมดเลยค่ะ แล้วพอโควิดมาปุ๊บ บริษัททุกที่ก็จะปิดเลยค่ะ แถวนั้นก็ทำให้มีลูกค้าน้อยลงค่ะ ส่วนเรื่องการวิ่งของหนูนะคะ ก็ งานวิ่งทุกงานได้หายไปหมดเลยค่ะ ได้ยกเลิกบ้าง ได้เลื่อนการจัดงานบ้างค่ะ ก็เลยช่วงโควิดนี้ก็คือไม่มีงานวิ่งค่ะ
ก็เมื่อก่อนพ่อก็เป็นนักวิ่งมาก่อนก็เลยเออเขาวิ่งลักษณะนี้น่าจะเป็นนักวิ่งได้ก็ชวนเขามาวิ่งเขาอยากวิ่งแข่งก็เลยพาไปแข่งแข่งทีนี้เขาก็ ติดใจ เขาได้รางวัลโหอมั่งวันที่หนึ่งมั่งได้เงินมั่งเงินรางวัล <laughs> นี่แหละที่ที่สิ่งที่จูงใจเขาเขาก็เลย ชอบวิ่งก็เลยพามาวิ่งตลอดจนเท่าทุกวันเนี้ย
ตอนช่วงโควิดมานี้คือไม่มีเงินใช้ค่ะ สิ่งที่ทำก็คือต้องไปถอนเงินจากธนาคารมาค่ะ เพื่อมาใช้ในครอบครัวค่ะ
เงินแม่ก็ขายของไม่ได้ก็ปิดร้านปิดอะไรกันก็มันนอนคุยกันกับ แบบครอบครัวว่าเราจะยังไงไปยังไงลูกเราก็เรียนอยู่สามคนบางทีสามคนเขา มีเงินอยู่ ร้อยหนึ่งต้องใช้ครอบครัวเลยทั้งครอบครัวเลยนะร้อยเดียววันหนึ่ง ก็แบ่งให้คนละยี่สิบยี่สิบแม่เขาก็ไม่กินพ่อก็ไม่กินก็เออเหลือให้ให้ลูกไปโรงเรียน
ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะลำบากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ ไม่ไม่คิดว่ามันจะแบบอะไรจะลำบากขนาดนี้ค่ะ ทั้งเงินใช้ไม่พอแล้วก็ ไม่มีงานวิ่งให้วิ่งด้วยค่ะ รู้สึก ทำไมทำไมช่วงนี้ทำไมมันลำบากจัง
อืม
ทุกคนก็ต้อง
ตอนนั้นก็
ปรับชีวิตกัน
แล้ว
และนี่วิ่งหนักขนาดเนี้ย วิ่งเยอะทำนู่นทำการเรียนเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงป หก ก็ เกือบเกรดสี่ทุกวิชาทุกเทอมค่ะ
อื
โอ้โห
ม มันทำอะไรเธอไม่ได้
มีตั้งเป้าไว้ไหมลูกว่าสูงสุดอยากจะเรียนถึงระดับไหน
อ่าสูงสุดตอนนี้หนูคิดว่าหนูอยากเรียนถึงปริญญาโทค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีเงินส่งตัวเองเรียนมากพอก็จะเรียนจบแค่ปริญญาตรีค่ะ
แสดงว่าหนูมีการวางแผนเพื่อการเรียนของตัวเองใช่ไหมคะวางแผนการเก็บเงินยังไงลูก
ใช่ค่ะ ก็ รายได้จากการวิ่งอะค่ะ ก็คือหนูจะมาใช้ในครอบครัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บส่งตัวเองเรียนค่ะ
อืมโหยเป๊ะมาก
นี่วางแผนแล้วเนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย
ดีจริงๆดีจริงๆวันนี้ก็แน่นอนคงมาโชว์ตำส้มต
ครับ แข็งแกร่ง
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ำเอาไม่ใช่นะลูกนะวิ่งแน่นอน
ว่าอยากกิน
ใช่ค่ะ
แล้วความฝันสำหรับวันนี้ลูกความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
เอ่อหนูวันนี้หนูจะมาขอทุนสำรองสำหรับครอบครัวค่ะ เพราะว่าเวลามีเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นเงินใช้ไม่พอภายในครอบครัวก็จะได้นำทุนนี้มาใช้ค่ะ
อืมก็คือจะไปเก็บสำรองไว้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเงินที่เอาไว้ใช้
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
บิ๊กซีสวัสดีลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านกรรมการครับบิ๊กซีเนี่ยเริ่มวิ่งจริงจังตอนอายุกี่ขวบลูก
จริงๆก็เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบ เวลาที่ได้แชมป์เนี่ยส่วนใหญ่ครับจะได้แชมป์แบบ overall ด้วยความหมายคือจริงๆเนี่ยเขาควรอยู่รุ่นต่ำกว่าสิบห้าแต่เวลาที่เขาทำได้เนี่ยชนะทุกรุ่นอายุ
โอ
เนี่ยเขาเรียก้ว่า overall รางวัลชนะเลิศนะลูกที่หนูเคยได้มาในชีวิตเนี่ย มากกว่าสิบไหม
มากกว่าค่ะ
มากกว่า ยี่สิบไหม
มากกว่าค่ะ
มากกว่าห้าสิบไหม
ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะน่าจะมากกว่าห้าสิบประมาณ
โอ้ โอ้โห
ได้แชมป์มามากกว่า ห้าสิบ ทัวร์นาเมนต์
โอ้โห
วันนี้เราจะต้องมาเข้าสู่ภารกิจนะลูก
ค่ะ
เพื่อพิชิตความฝัน บิ๊กซีลูกประจำที่ครับข้างๆพี่โก ทางคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจที่ท้าทายบิ๊กซีครับนั่นคือภารกิจวิ่งวิ่ง ห้า กิโลสถิติของ Super Ten นะครับสร้างโดยน้องตาต้า
และนี่ก็คือน้องตาต้าเจ้าของสถิติวิ่ง ห้า กิโลเมตรของรายการ Super Ten ที่เคยทำเอาไว้เมื่อซีซั่นที่สอง
โอ้นี่วิ่งเร็วมากลูกนี่สับเต็มแรงใช่ไหมลูก
แปด
สับเต็มแรงครับมองเวลาตลอดเวลาครับแต่เวลานี่จะจะเหลื่อมกันไม่ตรงกันเป๊ะหรอครับเวลาคือ
สิบเก้าจุดสี่
สิบเก้าจุดสี่สอง
สิบเก้าจุดสี่สอง ครับ สถิติของตาต้าใน Super Ten ก็คือ สิบเก้าจุดสี่สอง นาที นั่นหมายความว่า หนึ่ง กิโลครับเขาวิ่งต่ำกว่า สี่ นาที และนี่แหละครับคือสถิติที่เราจะท้าทายบิ๊กซี และความยากครับไม่ได้วิ่งคนเดียวด้วย ผมมีทีมอเวนเจอร์ตั้งขึ้นมาเพื่อสู้กับน้องบิ๊กซีครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ เราไปกันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับสนามนี้คือสนามแข่งเอเชียนเกมนะครับ และนี่คือนักกีฬาที่รายการเชิญมาครับพี่เสนาหอยครับ
โอ้โห
และนี่คือนี่อาวุธลับของเราครับ น้องพีครับ <laughs> และคนสุดท้ายนะครับอาวุธเด็ดตัวจริงครับ โค้ชเดี่ยวปฏิการครับอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยครับ
โอ้โห
โอ้โห <laughs>
สามลุมหนึ่งอ่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ เราท้าวิ่ง
ค่ะ
ห้า กิโล
ค่ะ
คือรอบหนึ่งเนี่ยคือ สี่ร้อย เมตรถ้าจะได้ หนึ่ง กิโลคือ สอง รอบครึ่งแล้วจะมีทีมของโค้ชเดี่ยวน้องพีพี่หอยเนี่ยรุมบิ๊กซีนั่นหมายความว่าอีกสามคนจะผลัดแต่บิ๊กซีวิ่งคนเดียวโจทย์เราท้าสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือต้องวิ่งชนะสามคนนี้นี่คือข้อแรกข้อสองต้องเร็วกว่าสถิติ
และ
Super Ten คือ สิบเก้าจุดสี่สอง นาที เดี๋ยวไปดูกติกาว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับทีมงานครับชมต่อครับ นี่คือลูกโป่งห้าใบครับ เมื่อครบหนึ่งกิโล ลูกโป่งจะแตกหนึ่งใบเป็นสัญญาณบอกว่าครบหนึ่งกิโลแล้วนักกีฬาจะได้เห็นชัดเจนนะครับ
ห้ากิโลนี้เราจะแบ่งกันด้วยความยุติธรรม นี่นี่สมมุติเป็นสนามนะฮะ โค้ชเดี่ยวครับ
ครับผม
ผมให้เกียรติโค้ชเลยดีกว่าโค้ชวิ่งเป็นคนแรก หนึ่งกิโล อ่ะคนที่สอง พี่ หนึ่งกิโลพออย่างนี้มา ความเร็วอาจจะแผ่วนิดนึง ต่อด้วยโค้ชต่ออีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห
ยุติธรรมแล้วใช่ไหมครับ
ยุติธรรมสิครับนี่นี่ผมคิดมาจากบ้านวางแผนเลย และที่ขาดซะก็ได้ เป็นผมผมจะตบให้แบบว่าบอกให้เด็กมันรู้เลยว่าพวกเราเป็นอย่างไรคนที่สี่กิโลที่สี่ผมรับหน้าที่เองแล้วกัน
โอเค
เสนาหอยสุดท้ายโค้ชอีกครั้งหนึ่ง
ยุติธรรมครับ
ยุติธรรมสิฮะนี่ไงฮะโค้ชหนึ่งโค้ชสองแล้วก็โค้ชสามฮะ
ชัดเจนนะครับโค้ชเดี่ยวเนี่ยวิ่งสามครั้ง
ใช่
ครั้งละหนึ่งกิโล
จ้า
พีคนที่สองพี่หอยคนที่สี่ ถ้าบิ๊กซีจะทำตรงนี้ได้เนี่ยหนึ่งกิโลบิ๊กซีต้องวิ่งไม่เกินสี่นาทีก็คือสามกว่าๆทีมงานครับขอชมภาพการแข่งขันครับ
ไป
ไปแล้วครับ
ไปเลยโค้ช
ระยะก้าวกับรอบขานี่โค้ชเดี่ยวได้เปรียบนะครับ
โอ้ย
โค้ชเดี่ยวนี่เป็นทีมชาติวิ่งวิบากครับ คือถ้าถ้าบิ๊กซีพยายามวิ่งตามมันจะเสียจังหวะต้องรักษาความเร็วตัวเองครับ การถูกโค้ชเดี่ยวทิ้งห่างนี่ไม่แปลกนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
โอ้คนละ
โอ้โหด้วยด้วย
ช่วงขาคนละช่วงเลยเนี่ย
รอบขาช่วงขา ห่างกันเยอะครับ
สถานะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทิ้งห่างมาก ดูระยะเป็นไงสบายใจไหม
สบายใจ
พี่ ประจำที่ จัดให้เด็กมันดูหน่อย ประจำที่
ดูเขาเดี่ยววิ่งฮะไม่ได้วิ่งใส่สุดฮะ
แปะมือแล้วไปนะ ไป
ไปแล้วครับพีนี่นักบอลครับลูกโป่ง่แตกแล้วครับหนึ่งกิโลครับ
นี
อ๋อสามจุดศูนย์
โค้ชเดี่ยววิ่งไปประมาณสามนาทีจุดศูนย์สาม
โอ้
สามนาทีจุดศูนย์สามวินาที
โอ้โหวิ่งเร็วมากนะ
เด็กนี่มันวิ่งยกขาสวยจังเลยนะคะ
โค้ชครับ เป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ดีมากเพราะทิ้งห่างค่อนข้างเยอะ โอ้โหจะไหวหรือเปล่า
บิ๊กซีรอบแรก
ถ้าไม่ไหวยอมแพ้ตรงนี้ได้นะ
บิ๊กซีโลแรกได้ไป สามจุดสองเก้า
ไม่พูดด้วย
โอ้โหเร็วนะครับเร็วไปด้วยนะครับ
โค้ช step การวิ่งของเขาเป็นไงบ้าง
สเต็ปการวิ่งของเขานี่เป็นสเต็ปที่สวย
สวย
การเคลื่อนที่ที่ดีมากครับ
อืมมีแววนะ
โลแรกพี่ซุปว่าบิ๊กซีจะวิ่งเร็วไปนิดนะลูกสามนาทีครึ่งเร็วไปนิดนึง เป็นเพราะวิ่งตามโค้ชเดี่ยวแน่ๆเลย
ใช่
มีสิทธิ์
ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางครับ พีเริ่มจุกครับพีเริ่มจุกครับ
ขาเริ่มตกแล้วขาเริ่มตก
อาการออกครับสังเกตครับพีเริ่มจุกครับ
ไว้ ใกล้แล้วนะเนี่ยภาระของเราภาระของเราเชิญนะโค้ช
บิ๊กซีมาแล้วครับ บิ๊กซีมาแล้วครับ จริงๆพีก็ทำได้ดีนะครับ
เร็ว
พีก็ทำได้ดี
เฮ้ยโอ้โห
เพียงแต่ว่าตกกว่าตอน speed ครับ กำลังจะเข้าสองกิโลนะครับ
เฮ้ย อะไรเว้ย
เข้าสองกิโลครับโค้ชเดี่ยวไปต่อครับลูกโป่งแตกแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงตอนตอนที่เราวิ่งความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลย
ยังอีกแค่สองรอบไหวไหม วิ่งกิโลเมตรที่สี่แทนพี่หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรด้วย
โอ้โหพี่ ใจพี่ทำด้วยอะไรพี่หอย
<laughs> พอเห็นแล้วสองรอบครึ่งไม่ไหว
บิ๊กซีวิ่งจี้มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ช่องว่างตอนที่โค้ชเดี่ยวกับบิ๊กซีวิ่งครับพอพอพีวิ่งเนี่ยบิ๊กซีจี้ขึ้นมาได้นิดนึงครับ ต้องลองดูว่าพอโค้ชเดี่ยวเข้ากิโลที่สามนะครับระยะห่างจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ
โอ้นี่ห่างขึ้นไปอีกนิดแล้วครับ โค้ชเดี่ยวกำลังจะเข้าสามกิโลครับ บิ๊กซีวิ่งไล่มาครับ พี่หอยแล้วครับ
มาแล้ว
อาวุธลับของทีมครับ ถ้าพี่หอยได้ห้านิดๆนะไม่แพ้ครับ
จบเลยนะ
ห้านิดๆไม่แพ้ครับ
เดี๋ยวดูถึงจุดสำคัญของการวิ่งในครั้งนี้ซะแล้ว กิโลเมตรที่สี่วิ่งโดยไอ้หลักกิโล
พี่วิ่งประมาณสี่นิดๆนะครับ
มา
แสดงว่าเขาก็ทำ
ไปแล้วครับ
ทำได้ดี
พี่หอยวิ่งครับ
โอ้โห
คง step เขาต้องวิ่ง step ดีๆ
คือพี่หอยไม่เร่งเกินไปถูกไหม
ใช่
ไม่เร่งเกินไปนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเร่งท้ายๆ
บิ๊กซีมาแล้วครับระยะห่างร้อยกว่าเมตรครับ เข้ากิโลที่สามครับ
นั่นนะฮะผมยังทิ้งห่างอยู่เยอะมาก
โอ้ยห่างกันประมาณ ประมาณสี่เกือบสี่สิบ สามสิบ สี่สิบวิครับ
พี่ไฮ เอามาแล้วนะ
พี่หอยยกมือทำไมอ่ะ
ยกบอกว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเขาบอกว่าข้างหลังตามมาแล้ว
อ๋อ คือตอนแรกนะห่างร้อยกว่าเมตรครับนี่ไม่เห็นบิ๊กซีเลยนะครับอ้าว
มาแล้ว
เอาละครับไม่ถึงร้อยเมตรครับ
เอาแล้วไอ้หอยอายอีกแล้ว
นี่คือวิ่งไปประมาณสองร้อยเมตรกว่าๆบิ๊กซีมาแล้วนะครับ
นี่ยังไม่ครบรอบเลยเหรอ
ยังไม่ครบรอบครับ
อ้ยา
แน่ มีวิ่งบังเลนครับมีวิ่งบังเลนครับ ไปแล้วครับตอนนี้บิ๊กซีแซงครับ
เฮ้ย จะรีบไปไหนแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันยังไม่ได้จบฮะคุณซุป
ยังไงอะพี่
คือผมต้องวิ่ง step เท้าผมอย่างนั้น
ครับ
คือปล่อยระยะห่างหน่อย
ทำไมฮะ
เพื่อเดี๋ยวผมวิ่งวิ่งเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ตรง step ผมเดี๋ยวผมจะไปแซง
อ๋อ
พี่หอยใช่ไหม
อ๋อ
คุณยังไม่ได้ดูจบนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีลูกแซงลูกอะไรกันอีก
อ๋อเดี๋ยวพี่จะแซงคืน
เดี๋ยวต้องดู
อ๋อ
เออ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
บิ๊กซีกำลังจะเข้าสี่กิโลครับ
สู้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 อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงครับ
อีกหน่อย ไปรอเส้นนู้น
พี่หอยความรู้สึกตอนนั้นคือเอาจริงๆพี่
ใจจะขาด
มันเหนื่อยมากใช่ไหมพี่
โอ้ยผมไม่นึกว่าผมต้องมันวิ่งสองรอบครึ่งไงนึกว่ารอบเดียว
มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมาก พี่หอยครับแต่ว่าวันนั้นเพจเฉลี่ยพี่หอยไม่ขี้เหร่นะครับ
ไม่ขี้เหร่นะ
พี่พี่หอยวิ่งประมาณหกนาทีนิดๆซึ่งจริงๆถือว่าเร็วถือว่าเร็วถือว่าเร็วจริงถือว่าเร็วฮะ
โอนเหรอ เออพอได้ฮะพอได้ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ
บิ๊กซีสี่กิโลได้ สิบห้าจุดสองสาม นะครับนั่นหมายความว่าบิ๊กซีต้องวิ่งโลสุดท้าย วิ่งสบายเลยอ่ะเพราะว่า เราต้องการ สิบเก้าจุดสี่สอง อ่ะ บิ๊กซีถ้าหนูประคองสี่นาทีได้โอเคเลยลูก
โอ้โห อย่านะ
พี่ไอ้ใจได้นักล่ามแล้วนะ
ประเด็นตอนนี้คือบิ๊กซีกำลังจะน็อกรอบพี่หอยครับ
ใจจะขาดแล้วอ่ะ
ระยะห่างของพี่หอยกับบิ๊กซีคือประมาณเกือบหกร้อยเมตรครับ
โอ้
พี่หอยวิ่งโลหนึ่งบิ๊กซีวิ่งประมาณ โลโลหกร้อยครับ
โอ้โห
คือตอนนี้ระยะห่างของผู้ใหญ่กับเด็กนะครับ ประมาณสามร้อย แปดสิบเมตรนะครับบิ๊กซีนำอยู่สามร้อยแปดสิบเมตรได้ครับ
ลุงหอยความรู้สึกเป็นยังไงครับ เรียกรถพยาบาลไหม
โอ้โหดูมัน ดูมันเยอะเย้ย
ผมว่าเรื่องทีมจะชนะบิ๊กซีเนี่ยตัดทิ้งได้เลยครับ
ครับผม
เรามาลุ้นกันว่าบิ๊กซีจะได้ต่ำกว่า สิบเก้าจุดสี่สอง ไหมนะครับ นี่คือโค้ชเดี่ยวสับจริงแล้วครับ แต่ไม่น่าทันแล้วครับเพราะว่าห่างสามร้อยกว่าเมตรนี่ ไม่น่าทันครับ กิโลเดียวไม่ทันครับตามไม่ทันแน่ครับ แต่เป็นการวิ่งเพื่อกดดันบิ๊กซีครับ เวลาเป้าหมายของเรานะครับบิ๊กซีต้องต่ำกว่า สิบเก้าจุดสี่สอง นะครับ
โอ้โหห่างนี่เลย
ห่างประมาณเกือบสองร้อยครับ ระยะทางห้ากิโลครับ สถิติที่บิ๊กซีทำได้คือ
โอ้โห
สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด วินาทีครับและนี่คือสถิติใหม่ของซุปเปอร์เทนโดยน้องบิ๊กซีครับ
โอ้ เก่งมากอ่ะเก่งมาก
โอ้โห
โอ้โห สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด
ทีมผู้ใหญ่ได้ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ครับเพราะไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่จริงๆไม่ขี้เหร่นะครับเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วทุกคนทำได้ดีครับเพียงแต่ว่าวันนั้นบิ๊กซีทำได้ดีกว่าโจทย์ที่เราท้าทายเขาครับ
วันนี้น้องทำได้ดีมากทั้ง ด้วยสภาพอากาศแล้วก็ แสงแดดที่ออกมาแล้วเนี่ยเขาวิ่งในเวลาเท่านี้ในวัยเด็กถือว่า เวลาดีมากครับ แต่ก็อยากอยากฝากบอก น้องหรือว่าเด็กๆที่อยู่ ทางบ้านที่กำลังฝึกเข้ามาวิ่งผมอยากให้ให้เน้นไปเรื่องของ การฝึกทักษะหรือว่าเบสิกของ การวิ่งหรือว่าพูดง่ายไม่อยากให้ใช้กล้ามเนื้อเยอะเกินไปในที่จะไปการแข่งขันหรือการฝึกซ้อม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชมากนะคะที่ได้มามอบประสบการณ์ดีๆให้หนูค่ะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ร่วมวิ่งกับโค้ชค่ะก็ จะ จะนำคำสอนของโค้ชไปใช้ประโยชน์ค่ะแล้วก็จะตั้งใจซ้อมค่ะแล้วก็จะไปรับใช้ชาติในอนาคตค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณโค้ชเดี่ยวน้องพีแล้วก็พี่หอยมากๆพี่หอยขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีฮะ
บิ๊กซีลูกยอดเยี่ยมมากพิชิตภารกิจได้สำเร็จครับยอดเยี่ยมลูกน้องบิ๊กซีครับ กลางเวทีเลยครับเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับนี่คือเด็กอีกหนึ่งคนที่เราเห็นการเติบโตของเขาผ่านรายการ Super Ten นะครับทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับน้องบิ๊กซีครับ
ครั้งแรก ๆ ที่เราเจอกันเราก็จะเห็นความน่ารักความเด็กคนหนึ่งที่รักการวิ่ง แต่วันนี้ครูเห็นเด็กคนหนึ่งที่มีความคิดที่ ดีและเป็นระบบมาก ๆ เลยอะลูก ครูเป็นกำลังใจให้แล้วครูเชื่อมั่นเลย ใจแบบนี้สุขภาพที่ดีแบบนี้ คิดดีพูดดีทำดีแบบนี้ หนูอยากเป็นอะไรก็ได้ลูกหนูทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการครับช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยกระทบหลายๆคนหลายๆครอบครัวหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวน้องบิ๊กซีครับน้องมา Super Ten วันนี้ครับอยากมาของงบประมาณเป็นทุนสำรองของครอบครัวครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บิ๊กซีลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของลูกและความฝันของบิ๊กซีให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบถ้ารู้สึกภูมิใจและเอ็นดูหนูเหมือนกับพวกเราทุกคนแล้วก็ฝากงบประมาณให้บิ๊กซีเป็นทุนสำรองในครอบครัวนะลูกนะ สองหมื่นห้าพัน บาทจาก King Power ครับ
โอ้
บิ๊กซีลูกพิเศษถ้าเลือกรองเท้าได้คู่หนึ่งตอนนี้อยากได้อะไรลูก
ตอนนี้อยากได้ Saucony ค่ะ
รุ่นไหนลูกรุ่นไหน
Endorphin Pro ค่ะ
Saucony Endorphin Pro อันนี้คือรองเท้ารุ่นใหม่ครับมันนุ่มมันเด้งมันวิ่งเพลินมากคือผมรู้ว่าเขาอยากได้แล้วผมก็ไปคุยกับคนที่นำเข้าครับคือ Left Runner Left Runner นี่เขาเป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬาโอ้โหครบครันมากมีทั้งเสื้อมีทั้งรองเท้าหลายยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเขาฝากมาบอกว่า ให้หนูเลือกรองเท้าได้ลูกจะ Hoka ก็ได้ Carbon X หรือ Saucony ก็ได้ลูกมอบงบประมาณให้หนูไปช้อปปิ้งรองเท้า สิบคู่จาก Left Runner ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
หนูรู้ใช่ไหมลูกมูลค่ามันมันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีฮะรองเท้าที่ดีมาก
ว้าว
คือ
คู่ควรลูก
ทั้งหมดเนี่ยลูกเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่เขาเห็นหนูมาตั้งแต่เล็กเขาชื่นชมเอ็นดูแล้วก็อยากช่วยดูแลหนูให้หนูไปให้ไกลที่สุดในสิ่งที่หนูฝัน หนูเคยคิดไหมลูกว่าเรียนปริญญาตรีมันใช้เงินเท่าไหร่ที่หนูเก็บสะสมอยู่วันนี้
พ่อบอกว่าถ้านี่ก็มีเกือบหลักแสนค่ะ ก็เลยต้องเก็บเงินไว้เยอะๆ
เกินแสนลูกมหนึ่งถึงมหกจนถึงปริญญาตรีเนี่ยผมว่าสองแสนขึ้น ที่หนูวิ่งแข่งอยู่ทุกสัปดาห์เนี่ย เก็บตรงนี้อยู่ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
พี่ซุปอยากให้หนูวิ่งน้อยลง พี่ซุปก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ใหญ่ King Power
เย้
ที่นั่นเขามีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภาเป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กที่รักดี ตั้งใจเรียนอยากเรียนเป็นเด็กที่ต้องการมีอนาคตที่ดีแต่อาจจะขัดสนเรื่องงบประมาณในการเรียนทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาฝากบอกลูกว่า ตั้งแต่วันนี้นะลูกนะ
ค่ะ
มสองมสามมสี่มห้ามหกจนถึงปริญญาตรีหนูไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนเพราะว่าทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะดูแลส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
รักจังเลย โอ้ย
ดีใจไหมลูก
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากนะอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครลูก
อยากจะบอกพ่อมากที่สุดค่ะ ก็ขอบคุณพ่อมากนะคะที่ดูแลหนูตลอดตั้งแต่ตอนเล็กๆที่แข่งเทควันโดค่ะ แล้วก็ตลอดจนมาถึงปัจจุบันที่หนูได้แข่งวิ่งพ่อก็ได้ดูแลหนูตลอด หนูต้องขอบคุณพ่อมากๆนะคะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง King Power มากๆนะคะ ที่ได้สนับสนุนและดูแลหนูค่ะ หนูดีใจมากๆค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณ จากใจจริงอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทางคณะกรรมการครับทุกคนช่วยกันดูแลเด็กคนนี้เป็นเพราะว่าเขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้รับสิ่งนี้นะครับเด็กคนนี้คือเพชรเม็ดงามของประเทศสิ่งที่หนูได้รับวันนี้เป็นเพราะว่าหนูควรได้รับจากสิ่งที่หนูมุ่งมั่นและตั้งใจขอบคุณมากๆลูกอัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับน้องบิ๊กซีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจด้วยนะเดี๋ยวพาไปเลือกรองเท้าเลยลูก
นอกจากความฝันที่ได้รับบนเวทีแล้ว วันนี้ก็ได้เวลาที่น้องบิ๊กซีจะมาเลือกรองเท้าคู่ใจกัน ที่ร้าน Rev Runner เพื่อใช้ในการฝึกซ้อมและการแข่งขันต่อไป ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากร้าน Rev Runner ที่สนับสนุนรองเท้าให้กับน้องบิ๊กซี และทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารองเท้าเหล่านี้จะช่วยให้น้องบิ๊กซีได้พัฒนาศักยภาพเพื่อก้าวไปเป็นกำลังของชาติในอนาคตต่อไปครับ
ขอขอบพระคุณทาง Race Runner มากเลยนะคะ ที่ได้สนับสนุนรองเท้าให้หนูได้ใช้ฝึกซ้อมวิ่งตลอดปีค่ะ หนูขอสัญญาว่าจะนำรองเท้าที่ได้ไปนี้ไปใช้ฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาตนเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือแมสของ Super Ten รุ่นใหม่ล่าสุดครับจัดทำขึ้นเพื่อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมของเรานะครับร่วมสนุกได้นะครับที่ YouTube ของ Superjeew Official และที่ช่องทาง Facebook Superjeew Super Ten และ Super Hundred ครับ
ซูเปอร์เท็น ซีซั่นสี่ ทุกวันเสาร์ สี่โมงห้าสิบห้านาที